กอำกำ จอำจำ ตอำตำ ดอำดำ ขออำขำ นอำนำ ทอำทำ รอำรำ ออำอำ ลออาลา อ่านว่าอำลา สออำสำ ลออีลี อ่านว่าสำลี จออำจำ ดออีดี อ่านว่าจำดี รออำรำ ดออีดี อ่านว่ารำดี กออากา ดออำดำ อ่านว่ากาดำ ชออำชำ รออะระ อ่านว่าชำระ ทออำทำ ดออีดี อ่านว่าทำดี ตออำตำ ถออีถีไม้เอก ถี่ อ่านว่าตำถี่ ถออำถำไม้โท ถ้ำ ผออีผี อ่านว่าถ้ำผี ลออำลำไม้เอก ล่ำ ซออำซำ อ่านว่าล่ำซำ ยออำยำไม้เอก ย่ำ คออำคำไม้เอก ค่ำ อ่านว่าย่ำค่ำ